คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ากิจวัตรกิจกรรมอันเป็นบทฝึกอบรมตนเองของสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยยังคงขับเคลื่อนไปอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการสวดมนต์การทำวัดเช้าทำวัดเย็นของสามเณรที่จะปลูกฝังศรัทธามั่นในพระพุทธศาสนาให้หยั่งรากลึกลงไปภายในจิตใจเราไปรับชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ ทุกเช้าและเย็นโดยรอบมหารัตนวิหารคตวัดพระธรรมกายจะมีเสียงสวดมนต์ทำวัดของสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยดังกึกก้องกังวานสดใสไปทั่วอาณาเขตโดยมีพระอาจารย์นำสวดมนต์ในทุกรอบของวัน ซึ่งทางพระอาจารย์ได้เทศให้สามเณรได้ทราบถึงความสำคัญของการสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นไว้ว่าการสวดมนต์มิใช่การอ้อนวอนเพื่อขอในสิ่งที่ปรารถนาแต่เป็นการสวดเพื่อประกาศความดีและอานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ เพื่อให้เรารู้ว่าหากได้ปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงสอนไว้ดีแล้วย่อมได้ประสบสิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตนี่นับเป็นความอัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์แห่งการสวดมนต์อย่างแท้จริง และทุกครั้งก่อนที่สามเณรจะได้สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นพระอาจารย์จะสอนให้สามเณรน้อมใจถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อยู่ณเบื้องหน้าและเปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาจากศูนย์กลางกายด้วยความไพเราะถวายเป็นพุทธบูชาให้เสียงสวดมนต์ทุกถ้อยคำเป็นเสียงที่จะเข้าไปอยู่ภายในใจคอยขัดเกลาจิตใจของสามเณรให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ บุญก็บังเกิดขึ้นกับสามเณรคุณพ่อคุณแม่และหมู่ญาติรวมถึงท่านเจ้าภาพที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนให้โครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยดำเนินไปได้ นอกจากนี้ยังนับเป็นมงคลของชีวิตด้วยเหตุนี้สามเณรทุกรูปจึงมีความตั้งใจสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นเป็นอย่างมากเพื่อที่จะได้เอาบุญในการสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยและยกยอพระพุทธศาสนาให้หยั่งรากลึกลงภายในใจ รวมทั้งสามเณรทุกรูปยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ กลั่นจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์หยุดใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งของใจที่จะนำพาชีวิตของมนุษย์ทุกคนรวมทั้งสามเณรไปสู่มรรคผลนิพพาน
ปลื้มปิติใสเลื่อมใสในธรรมะครับ ธรรมะก็เพิ่งรู้ครับว่าธรรมะแบบมันเริ่มมันรู้สึกแบบดีได้ขนาดนี้ครับก็คือแบบการนั่งสมาธิอะไรอย่างนี้ทำให้จิตใจสงบครับไม่วุ่นวายครับตอนที่ผมยังไม่ได้มาบวชเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบ ตอนอยู่โลกปกติครับมันรู้สึกกดดันมีงานอะไรอย่างนี้ให้ทำเยอะแยะครับ ผมถ้าเป็นผมผมชื่นชอบการนั่งสมาธิครับเพราะการนั่งสมาธิทำให้เรารู้สึกสงบเย็นสบายกายสบายใจครับ ไม่รู้สึกหนักครับไม่เหมือนตอนอยู่แบบโลกภายนอกตอนยังไม่ได้บวชครับเพราะงานที่โลกภายนอกคือมันถาโถมเข้ามาครับพอมาอยู่ที่นี่ครับมันแบบทำแบบเราปล่อยวางทุกอย่างครับเราก็อยู่กับตัวเองครับอะไรอย่างนี้ครับนั่งสมาธิครับถ้าเราต้องการอยู่คนเดียวแล้วก็มานั่งสมาธิอยู่คนเดียวได้ครับการท่องทำวัดเช้านะครับคำแต่ละคำที่ออกมามันจะเป็นคำยาวๆครับซึ่งสามารถฝึกจิตฝึกสมาธิได้ครับไม่ให้วอกแวกครับ ช่วงแรกๆก็เคยสงสัยครับแต่ตอนนี้ก็ได้คำตอบมาแล้วครับว่าเป็นการสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยครับ และเป็นการฝึกสมาธิครับเทคนิคก็คือการสวดมนต์เราจะต้องสวดมนต์ให้ออกจากศูนย์กลางกายครับแต่สำหรับตัวส่วนตัวผมครับผมก็รู้สึกชอบครับ กับการนั่งสมาธิสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นอะไรประมาณนี้ครับ
เวลาตื่นมาครับ ก็ หลับไม่อิ่มครับ รู้สึกงัวเงียพอ ไปล้างหน้าแล้วมัน รู้สึกแบบตื่นขึ้นมาทำวัดเช้าแล้วสดชื่นแจ่มใสครับ รู้สึกแบบ สดชื่นเย็นสบายกายสบายใจครับใจเราจะต้องแบบไม่ต้องคิดอะไรครับ แค่อ่านหนังสือสวดมนต์ครับคำเขียนมันจะเป็นแบบคำยาวๆหมดเลยครับ เช่นโยโซภควาระหังสัมมาสัมพุทโธค่ะ มันสามารถแบบ ทำให้ใจเราไม่งัวเงียไม่ไปคิดเรื่องอื่นครับ สามารถนั่งสมาธิสงบจิตสงบใจไว้ที่ศูนย์กลางกายครับ นั่งสมาธิแล้วสบายรู้สึกว่าสติอยู่กับเนื้อกับตัวครับ แล้วก็สติกับสบายสองอย่างนี้จะไปคู่กันระหว่างนั่งสมาธิครับ ที่นี่เขาอบรมสั่งสอน ดีครับ แบบลบล้างกิเลสได้ครับ แล้วก็ทำให้ขยันหมั่นเพียรขึ้นครับ
ตื่นเช้ามา ล้างหน้าแปรงฟันยังไม่สดชื่นเท่าการ นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระอะไรพวกนี้ครับ ภูมิใจครับ เพราะ ปกติเมื่อก่อนนี่ เป็นคนแบบครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งหนึ่งก็คือว่า ทำบ้างไม่ทำบ้างครับ พระอาจารย์สอนว่า คนที่ไม่ตั้งใจ ไม่ต้องดูครับ คนที่ตั้งใจเอามาเป็นเหยียดอย่างครับ ถ้าไปดูคนที่ ไม่ตั้งใจ ก็เราก็จะไม่ตั้งใจเหมือนเขาครับ เดี๋ยวตอนที่พระอาจารย์สอนมาปุ๊บก็เปลี่ยนไปอีกคนละคนเลยครับ จากไม่ทำวัดกลายเป็น มาสวดมนต์ทำวัตรตั้งใจมากกว่าเดิม เปล่งเสียงดังๆ สวดมนต์เลยครับ ได้สรรเสริญพระรัตนตรัยครับ เป็นที่พึ่งอันสูงสุดแล้วครับ สามเณรเปล่งเสียงดังเกินไป เสียงก็แหบเป็นอย่างนี้เลยครับ รู้สึกดีครับ ถ้าไม่มาบวชก็ตอนนี้ก็นอนยังไม่ตื่นเลยครับ มาบวชนี่ได้นั่งสมาธิได้สวดมนต์ไหว้พระเอาบุญให้พ่อแม่ครับ วางใจไว้ที่ศูนย์กลางกายสถานที่ 7 แล้วก็รู้สึกจิตใจสงบครับ